เมื่อเราดูถึงสถาปัตยกรรมต่างๆที่เราสร้างขึ้นมา สิ่งหนึ่งที่เราตั้งคำถามก็คือ ถ้าเวลาผ่านไปหนึ่งร้อยปี สภาพมันจะเสื่อมลงไปแค่ไหน ใช่ครับ เป็นเรื่องปกติที่วัสดุก่อสร้างต่างๆ จะมีขีดอายุการใช้งานที่จำกัด แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถยืดอายุการใช้งานของมันให้ยาวนานได้มากขึ้นกว่าเดิม
เราหาสารพัดวิธีเพื่อจะยืดอายุการใช้งานวัสดุก่อสร้าง เราได้ลองเอาสารเคลือบนาโนกันน้ำมาเคลือบวัสดุ เพื่อให้น้ำและอากาศเข้าไปผุกร่อนตัวเนื้อวัสดุไม่ได้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดจากทุกวิธีที่เราได้ลองทำมาครับ
เราได้ลองทดสอบสารเคลือบนาโนกันน้ำ Evonik กับวัสดุชนิดเดียวกัน สอง ชิ้น ก้อนอิฐ แผ่นคอนกรีต และไม้ โดยแบ่งเป็นเคลือบและไม่เคลือบสารไว้
วัสดุทั้งสามชนิดที่ได้เคลือบสารไว้ให้ผลการทดสอบที่เหมือนกัน นั่นก็คือน้ำและก็อากาศไม่สามารถผ่านชั้นของสารเคลือบนาโนกันน้ำ Evonik
มันเป็นการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยี เอส ซี และ บี เอช เอ็น
มันเหมือนกับรูปอะค่ะ เอามาเคลือบกับแผ่นพลาสติก น้ำอากาศหรือว่าสิ่งสกปรกพวกนี้มันทำอะไรรูปไม่ได้เลย เพราะว่ามันเข้าไม่ถึง
เทคโนโลยี เอส ซี จะเคลือบพื้นผิวป้องกันวัสดุ รอยด่าง ราตะไคร่ ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ส่วนเทคโนโลยี บี เอช เอ็น จะซึมลงไปอุดช่องว่างของโมเลกุล และวัสดุที่เคลือบ น้ำและอากาศเข้าไปผุกร่อนเนื้อวัสดุไม่ได้แน่นอน
ด้วยประสิทธิภาพของสารเคลือบนาโนกันน้ำ Evonik เนี่ยนะคะทำให้สถาปัตยกรรมระดับโลกรวมถึงสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ของประเทศไทยนำมาใช้เพื่อยืดอายุวัสดุก่อสร้างให้คงสภาพได้นานมากยิ่งขึ้น
ผลลัพธ์พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่ามันสามารถยืดอายุการใช้งานวัสดุก่อสร้างได้จริง
มันเยี่ยมมากคงสภาพวัสดุเป็นร้อยปี
แนะนำให้ใช้ครับ
การลงทุนที่คุ้มค่า
ผลิตภัณฑ์ที่วงการอุตสาหกรรมระดับโลกเลือกใช้